ค่ะวันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะน้องเนสจะมาบอกเคล็ดลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ด้วยจ้า
สุขสันต์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ
มอบความรักให้ด้วย
ก่อนอื่นนะคะ เราต้องกลับมารักตัวเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายวันนี้เน็ตบอกเลยใครดูรายการอยู่แล้วรู้สึกมีปัญหานะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มปวด ปวดไหล่ปวดคอ ปวดข้อปวดเข่าเดินก็โอยลุกก็โอยนั่งก็โอย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเนทจะบอกเลยว่าเนทจะมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ประสบการณ์คนใกล้ตัวนะคะ
อืม
อย่างหลาย
ค่ะ
ๆ คนที่รู้สึกว่าเวลาเรามีปัญหาแบบนี้หนึ่งปัจจัยเลยคืออายุพี่แจ๊ค
อืมใชๆ
อายุเพิ่ม่ขึ้น การใช้ชีวิตของคุณนะคะ จะทำให้มีปัญหาต่างๆ เหล่านี้ แล้ววันนี้นะคะ สิ่งที่เนทให้คนรักตัวเองได้ก็คือตัวนี้เลยโปรติว่าแบล็กซีดนะคะ เป็นงาดำเกรดพรีเมียม ซึ่งนี่ให้พี่แจ็คดูนิดนึงคุณผู้ชมขาด้านในนะคะต้องตัวดังใน TikTok
ค่ะ โอ้โฮ นี่คือดังมากใน TikTok ใช่ไหมเออพี่เห็นอยู่สไลด์ๆไปเจอตลอดเลย
ถูก นี่ไง เข้าไปนะคะดูเลยนะคะ ยอดวิวกว่า 77 ล้านคนนะคะ คุณผู้ชมนี่นะ แล้วก็จะมีนะคะสำหรับนี่เลย คนคอมเมนต์นะคะกว่า 5,000 คอมเมนต์เลยนะ
อืม
ซึ่งแน่นอนตรงนี้นะคะ เป็นการการันตีนะคะว่าดังมาก ๆ ใน TikTok ยังไม่พอพี่หนิงปณิตาทานตัวนี้เป็นยังไงทุกวันนี้เดินคล่องนะคะคือพี่หนิงชอบมาก
ค่ะ จริง
ๆ เลยสำหรับโปรทิว่าแบล็กซีดเรามาดูกันนิดนึงนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาดียังไงทำไมถึงช่วยเรื่องของการปวดข้อปวดเข่าต่างๆ ได้สำหรับตัวนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่เรื่องของตัวสายพันธุ์ก่อนเลย สายพันธุ์งาดำของเราเป็นสายพันธุ์อุบลราชธานี 3 ซึ่งตัวนี้คุณผู้ชมเน็ตบอกเลยนะเขาใช้การวิจัยนะคะนานมากกว่า 16 ปีนะคะ โดยศูนย์วิจัยพืชไร่อุบลราชธานี กว่าจะได้สายพันธุ์นี้และสายพันธุ์นี้ดียังไง เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดพี่แจ๊ค
ค่ะ
มีสารเซซามินสูงมากค่ะคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งตัวเซซามินเนี่ยเขาจะไปช่วยในเรื่องของการเรียกว่าทำให้ข้อต่อข้อกระดูกของคุณเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
ยังไม่พอตัวนี้นะคะ ย้ำเลยนะคะว่าตัวโรงงานนะคะ โรงงานของเราเนี่ยเป็นเภสัชอุตสาหกรรมนะคะ โรงงานมหาชนมีมาตรฐาน GMP เอ่ยเป็น Pharmaceutical Grade หรือว่าเกรดยาด้วย
ค่ะ
และเราใช้วิธีการนะคะ นี่เลยสกัดออกมาเป็นการสกัดเย็นที่เห็นแคปซูลของเราใส่ปิ๊งเป็นสีทองแบบนี้เลยื
อ ม
นะคะ ซึ่งหลาย ๆ คนที่เห็นแบบนี้เน็ตบอกเลยเวลาเราทานกับน้ำเนี่ยทานง่ายมากลื่นคอมากแล้วก็ไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพูดขนาดนี้แล้วหลายคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวไปดูพ่อเนสก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อเนสเนี่ยต้องบอกเลยว่าทานมาเกิดอะไรขึ้น เล่าก่อนย้อนกลับไปค่ะพี่แจ๊ค2
อืม
ปีที่แล้ว
ค่ะ
พ่อทำแบบนี้ไม่ได้นะคะพ่อกราบพระพ่อไหว้พระไม่ได้แต่ว่าพ่อเนส
อืม มันจะปวดเนาะอืม
เกือบ 70อ่ะพี่แจ๊ค
ค่ะโอ้โฮ
มีช่วง 2 ปีที่แล้วแกบอกเราว่าแกแค่คุกเข่าลงไปนั่งไม่ได้เพราะว่าเข่าแกเนี่ยเวลาแกงอหรือว่าแกพับเนี่ยมันจะร้อนนะคะ
อืม มันปวดเนาะเออ
ใช่ นั่นแหละ แล้วเราก็รู้สึกเอ้ยทำยังไงดีจนตอนนั้นน่ะเราลองให้พ่อทานตัวนี้
อืม
เราเชื่อไหมว่าพ่อทานต่อเนื่องบอกเลยล่าสุดค่ะ 2 เดือนที่แล้วพ่อส่งคลิปนี้มา
โอ้โฮ
อ่ะ พ่อสามารถลงไปกราบพระ
ก้มกราบได้แล้วอะ
ลงไปคุกเข่าเห็นไหมช่วงการเบียดเข่าต่างๆเนี่ยมันสามารถทำมาได้ปกตินะคะอย่างเนสเนี่ยจริงๆต้องบอกเลยทานวันละ2
อืม ค่ะ อืม
เม็ดทุกวันวันนี้พี่แจ๊คขออนุญาต
อืม ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทาน
โอ้ทานให้ดูได้เลย
อย่างนี้คือวันละ2 เม็ดแบบนี้เลย
ค่ะจริงๆก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยคนทำงานหรือว่าคนที่สูงอายุ
นะคะ
วัยเรียนก็ทานได้
คืออย่างนี้
ค่ะ
อย่างที่พี่แจ๊คพูดมาผู้สูงอายุเนี่ยเหมาะอยู่แล้ว
อืม
แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันยังวัยไม่ขนาดนั้น
ค่ะ
คือเนสบอกเลยนะ
อืม
ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุนะคะ ใคร ที่บอกว่าไม่ใช่ผู้สูงอายุแต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยอยากจะแบบ ทานเพราะอะไร
ดูแลตัวเองก่อน
ทำงานบางทีทำงานออฟฟิศเนี่ยเราก็จะมีการปวดใช่เป็นออฟฟิศซินโดรมต่างๆหรือขับรถเยอะนั่งนานหรือบางคนที่ออกกำลังกายใช้ร่างกายหนักๆอย่างแบบวิ่งปั่นหรือโยคะอย่างเงี้ย
อืม มันล้าเนาะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
คือจำเป็นมากๆนะคะวันนี้มีคุณป้าอีกหนึ่งคนเป็นคุณป้าจงรักให้พี่แจ็คดูคุณผู้ชมดูคุณป้าจงรักเป็นแม่บ้านที่เนรู้จัก
อืม ค่ะ
แกก็จะทำงานบ้าน
นี่โอ้โฮ
แล้วพี่แจ็ครู้ป่ะ
เดินขึ้นสูงมากอะ
พี่แจ็ครู้ป่ะอพาร์ตเมนต์ที่แกทำคือสูง7ชั้นนะ
อุ๊ยแกเดินเอาเหรอ
แล้วแกต้องเดินทุกวันเดินขึ้นเดินลงทำความสะอาดแบบนี้ทุกวันล่าสุดคือป้าจงรัก
อุ๊ย แบกถังแบกอะไรอืม
ทำไม่ได้ขึ้นบันไดไม่ได้
ค่ะ
พอแนะนำให้ทานเสร็จทุกวันนี้เดินป่อเลยแล้วป้าจงรักก็เลยบอกว่าเฮ้ยคือทุกวันนี้คือขอบคุณเรามากๆกลับมาทำงานบ้านได้เหมือนเดิมนะคะ
อืม ค่ะ วันนี้แจ๊กกะลีนเนทและทีมงานลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ